ว่าไงครับทุกคน นี่อยู่ผมอีกแล้วหน้าหล่อๆผม HolyCheeseMan ก็กลับมาอีกแล้ว ในประเทศไทยอากาศร้อนๆช่วงนี้ก็เดือดๆเลยนะ ร้อนมากวุ่นวายดูความวุ่นวายนี่ดิ ผมก็เลยจะนู่น ไปเซเว่นครับทุกคน วันนี้เราจะไปเซเว่นกัน ข้ามถนนแล้วก็ไปซื้ออะไรเย็นๆกินนะ น้ำโคล่า ไม่โซดาป๊อป แล้วก็ไอติมนะ เพื่อนก็ไปเซเว่นเหมือนกับเราเพื่อนไม่ตายแล้ว เพื่อน โอ้ เราพูดกันเด้ ไม่ข้ามถนนไม่ดูซ้ายดูขวาเลยเพื่อน รถชนเขาไม่จ่าย เมื่อกี้ถนนโล่งแล้วแม็กควีนมันมาจากไหนวะ นี่กูโดนแม็กควีนสอย ไป โอ้ยโอ้ แล้วผมไม่ตาย อ้าวแต่ผมข้ามมาได้อะผมข้ามผิดฝั่ง โอ้ยกูบินเลย อ้าว โอเคเราได้มาเซเว่นแล้วทุกคน ไหนดูเลย ที่เซเว่น อะไรเนี่ยป้ายจอยกรุ๊ปป้ายเบลเลอร์เลยเซเว่นเขาโปรโมทกรุ๊ปด้วยเฮ้อ ถังขยะ มีคนนั่งอยู่แมวเพลงติดแล้วติดหรือเปล่าไม่รู้ รูปแมว ระเบิดด้วยไม่เพื่อนยืนบังคุยดิ เรามา ที่ station แล้วก็เจอผู้หญิงนั่งอยู่ข้างกองขยะ แมวหายอ่ะแมววิ่งหนีไปแล้วช่วยหาได้ไหมโอเค เราช่วยหาให้ ข้างบน ข้างบนโอ้ย เกเบเด้ ไม่ปัญญาอ่อนดิ ไอ้รถไม่เข้าที่จอดหย่อนใส่หัวเพื่อนแล้วก็ระเบิดตาย เฮ้ย ปีนอะไรเสียงแม่งมีเสียงไทยด้วยเฮ้ยนี่ไงแมวใช่เปล่า ลามลาม แมวกี่โมงเนี่ย อะไร Are you kidding me โอเคมันสับแมวแคททัสติก
Happy 724, roger. Descend and maintain 2000.
เฮ้ย อะไร คีย์บอร์ดผมไม่ติดคีย์บอร์ดโคตรกากเลยเฮ้ย นี่ F16 อ้าว Always come back อะไรวะ โอ้ กูเดินสะดุดอะไรแล้วปลายวัวมันคืออะไรวะวัวขี่สเก็ตบอร์ด เฮ้ยเอา ขอดูวัวก่อนได้ โอ้ยแค่จะไปกินน้ำเซเว่นมันวุ่นวาย แม่ง เฮ้ยโอ้อะไรเฉียวหลังไป ไม่งดาเบบี้ เป็นการฝึกฮาคิ ไว้ไปเที่ยวที่อินเดียครับทุกคน นี่ เราจะไปเซเว่น เกตอะไรเอา เกตวอล ไหนดูดิ เข้าเซเว่นมันไปซื้อน้ำกันดีกว่าทุกคน เฮ้ย เซเว่นมีรถด้วยเหรอมีรถเข็นด้วยเหรอรถเข็นมันอย่างกว้างเลยอะ ตอนผมเด็กๆแค่นั่งคนเดียวมันก็เต็มแล้วนี่มันนั่งได้3 คนเลยไม่ได้ เฮ้ย ดีเจ้าวู รถ ชื่ออะไรวะเฮ้ย วัว มู มู มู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  มู มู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  มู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  มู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  มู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  โอเค เฮ้ยวัว เป็นวัวติดเก้าอี้ด้วย เฮ้ยไหนมาดูของในเซเว่นดิผมอยากได้น้ำอ่ะ ตกใจขนาดนี้เลย แค่มาเซเว่นไม่ต้องตกใจแล้วผม มีอะไรขายบ้างโอ้ขาย Robux อีก เฮ้ย เดินมากดเองได้ปะ อะไรเนี่ยแมวขี่แตงโม มูลค่าล้านเหรียญ ค่าหัวแมว น้ำกดเองไม่ได้ ไม่มีบริการตัวเอง กระดูก เองยืดภาพแล้วดูไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ย เอาน้ำมากินเองทุกคน เอาน้ำให้สนูปด็อกกิน โซนิก ใครมันทำไมโครเวฟระเบิดแล้ว ไม่มีน้ำไหนเราทำอะไรได้มั่ง แต่แมส มีแต่วิดกัดเด้อ เดี๋ยวนี้เขาใช้คันนี้ว่ากันหมดแล้วโฆษณาเต็มไปหมดเลย แต่แนท ใครไม่ร้องเลย เฮ้ย มีน้ำอะไรมั่งมีไอ้อ้วนนั่งอยู่ มีป้ายแมว เข้าท่อมุดไม่ได้อะ ไม่มีอะไรให้มุดแล้วเซเว่นหลังแค่นี้เอง เฮ้ย อะไร ตื่ดืดตื่ดืด นิวเคลียร์ลง นี่มีหลุมหลบภัยด้วยทุกคน เซเว่นต้องมีอะไรขนาดนี้ได้เหรอ ตั้งเล่นโป๊กเกอร์อยู่ ประตูเปิดไม่ได้อ้าวประตู เฮ้ย แล้วทำมาทำไมนี่มันเปิดไม่ได้ นี่ก็หนู รูหนู หนูถ่อแต่เราเข้าไม่ได้อะ จอยกุ๊บจอยกุ๊บแล้วจะเท่ โอเค ไหนขอส่องนี่จับผมอยากรู้ข้างในมีอะไร มีรูปแมว แมวเต็มไปหมดเลย แมวแม่งร้อง <laughs> มีแมวกับอาหารแมวเฮ้ย มาเซเว่นมาซื้อน้ำกูไม่ได้มาซื้ออาหารแมวแล้วเนี่ย โอ้นี่มีน้ำด้วยมีน้ำแล้วก็หนังสือตั้งอะไรอยู่ไม่รู้
Happy 724, roger.
มีรูปแมว
Descend and maintain 2000.
รูปแมวอีกแล้ว
Descend and maintain 2000, 724.
โอ้ยดูที่นั่งเก้าอี้โคตรเกะกะเลย ใครมันปล่อย air strike เฮ้ย F16 ปล่อยไข่ แม่งปล่อยไข่มันเป็นรถน้ำมันด้วยที่เราเห็น กลับขึ้นไปดีกว่าทุกคน เราหมดภารกิจแล้ว เราเดินเข้าเซเว่นมาไม่มีอะไรกินครับทุกคน เราเดินกลับบ้านกันดีกว่า ว่าไงเพื่อน เพื่อนมายืนทำอะไรอากาศมันร้อนนะข้างนอกกระโดด นี่ทุกคน จะเดินข้ามถนนก็ เดินครับนี่เป็นผลของการไม่ดู ซ้ายดูขวานะครับคุณทุกคน คุณต้องดู โอ้ยให้กูกลับบ้านให้กูกลับบ้าน สเกปไปดิ
Happy 724, roger.
เฮ้ย
Descend and maintain 2000.
โอ้ ลงหัวกูเลย
Descend and maintain 2000, 724.
ไหนดูดิ โอ้ airdrop airstrike จริงๆทุกคน ต้องขนาดนี้เลย กลับบ้านแล้ว เฉียวปลายเท้ากูตายนะ เฮ้ยไม่เหลือเลย นี่ดูซ้ายดูขวา แล้วก็ข้ามนี่ทุกคน คุณต้องดูถนนดูรถขับไปมาแล้วถึงจะข้ามได้ใช่ไหม แม่งโถส้วมเลยกิ่งไปแล้ว ใครค่อยจอดกลางถนนรอ น้ำมันหมดก็ไปเติม ไม่น่ารีบขับเลยมาใช่ไหมแม็กควีน อุ้ย ผมไม่ตายไง เอาเป็นว่าภารกิจเราก็หมดแล้วเราไปเซเว่น เราข้ามถนนกลับบ้านหมดแล้วทุกคน สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ